จังหวัด ท่านนายอำเภออยู่ไหนแล้ว นายอำเภอไปแล้วแล้วก็เราอยากเห็นความเป็นอยู่นิดนึงว่าทาง ในหลวง ทางในหลวงทรงพระราชทานทุนให้กับ นักเรียนที่ที่เรียนดีนะครับที่เรียนดีแล้วก็มีความประพฤติดี มีทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับในทางที่ดีแล้วก็ ก็อยากจะมาเยี่ยมว่าน้องได้รับทุนไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของความเป็นอยู่ ประวัติน้องเขาเป็นคนที่ที่เรียนดี นะครับเรียนดีแล้วก็ความประพฤติเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ คุณครูบอกคุณครู มีอะไรเสริมไหม มีอะไรเสริมไหมครับกับน้องนักเรียนเขาอ๋อได้แล้วนะโอเค
แล้วก็คุณแม่คุณแม่ก็จะ ทำขนมขายตามตามตลาดนัดอะ
อ๋อ รายรายได้ต่อเดือน นี่หมายถึงว่าเราเราเลือกในสาขาหรือวิชาที่เราถนัดไหม เราเราเราอยากเรียนด้านนี้ไหม
อยากเรียนด้านนี้
อยากเรียนด้านนี้ เอ่อในแบบสอบถาม
บ้านแล้วก็ไปอยู่ที่หอนะคะ
อ๋อต้องไปอยู่ที่หอ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้โทษนะมีมีลูกกี่คนเลย
คนเดียว
คนเดียวคนเดียวคนเดียวเลยนะ
ค่ะ
ทีนี้ ไปอยู่ที่หอนั้นหมายถึงว่าเราไม่เคย
ค่ะไม่เคยแยกไปอยู่
ไม่เคยแยกไปอยู่
แล้วก็จะมีความกังวลใจในช่วงที่ว่าต้องต้องย้ายของไปที่นู่นนะคะทีนี้น้องเขาก็คุณขนของค่ะไปส่งที่หอค่ะ
เดี๋ยวผู้ว่าดูให้แล้วกันรถขนของนะครับ เอาซาเล้งเลยครับ คุณครูเข้ามาข้างในหน่อยดีกว่าร้อนร้อนร้อน อ๋อได้ทุนไปแล้ว
ทุนทุนน้องเนี่ยคือได้แล้วค่ะ ก็ ให้มาเป็นปี
ค่ะ
เป็น
อ๋อเป็นรายปีปีละปีละ
ทีเดียวในเดือนก็ค่าใช้จ่ายตามปีค่ะก็จะจ่ายในเดือนธันวาคมค่ะส่วนที่สองก็คือค่าหอค่ะไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปีค่ะถ้าเกินก็ต้องจ่ายสำรองจ่ายไปเองค่ะ แล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นค่าของค่ะจะให้หกหมื่นบาทต่อ
ชุดสองชุดสองรอบต่อไปรอบต่อไปรอบต่อไป โอเคนะโอเคนะอ่ะ
ไม่เป็นไรน้ำน้อย สราชูบัว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและ ประธาน แม่บ้านมหาดไทยค่ะ ได้มาเยี่ยมหนูและก็ครอบครัวค่ะ วันนี้หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ค่ะ แล้วก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ว่าได้เมตตาให้โอกาสหนูแล้วก็ได้ให้หนูได้รับทุนการศึกษานี้ทำให้หนูช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว แล้วก็หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็ทำ เรียนให้ดีให้แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
นะครับแล้วก็ อยากจะมา ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับแล้วก็ เรื่องอะไรที่มันมีปัญหาแต่ว่า อ่านจากประวัติน้องเขาก็ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะครับเลี้ยงลูกมาแล้วโอ้โหเรียนยังไงวิชาจุฬาภรณ์ได้สี่เต็ม โอ้โหมหัศจรรย์มากเลยนะแต่ว่าแสดงว่าหนึ่ง ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่สอนอย่างดี
จุฬาภรณ์เหมือนกัน
อ๋อจุฬาภรณ์เหมือนกันเลยเหรอ
ครับ
น้อง
น้อง
ผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเหรอออกครบเลยนะผู้ชายคนผู้หญิงคนนะ
ครับ
อ๋อเป็นคนคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตรังเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ อืม เรียนวิเรียนสาขาอะไรเนี่ย วิทย์คณิตเลยใช่ไหม ยากโอ้ยากเลย ความฝันที่อยากจะสูงสุดถ้าเราอยากจะเรียนต่อจนจบอยากเรียนอะไร
อยากเรียนวิศวะ
วิศวะ
แล้วก็เทอมนี้ได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนด้วย
อ๋อเป็นประธานนักเรียนด้วย เมื่อวาน
นักเรียนพระราชทานทุนมทสมทสรุ่นที่ สิบสอง ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครับ แล้วก็มีความมุ่งหวังที่จะศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ความรู้สึกที่ได้รับทุนพระราชทานมทสก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ครับ แล้วก็อาจจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในไม่ว่าจะเป็นทางการเรียนหรือว่าการทำงานในอนาคตครับ แล้วก็วันนี้ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ประธานสมาคมแม่บ้านมหาดไทย แล้วก็ทางส่วนมาเยี่ยมที่บ้านก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับ จบปริญญาตรีก็จะมาประกอบอาชีพที่สุจริตครับแล้วก็ตอบแทนบุญคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูทุกภาคส่วน จะเป็นคนดีของสังคมครับ
โอเค